And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาผ่าทีมอีกรอบหนึ่งนะครับผมจัดทีมตามใจฉันครับ <laughs> อันนี้คือทีมรวมดารากองหน้านะ เดี๋ยวผมจะผ่านะครับผมเป็น ทีมเอ่อรวมผมสลวยนะฮะผมสวยเก๋ๆนะครับผมรวมนักเตะที่ผมปลิวไสวสวยงามนะครับใน FIFA Online สี่ นะ ดูซิว่าจะได้ชุดหน้าตาแบบไหนนะครับผมเราสามารถดูได้แบบนี้นะครับ อันนี้ปีฮอตนะ ก็ เอออาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วผมว่ากองหน้าน่าจะมีตัวเลือกเยอะอะผมดูชุดตัวสำรองก่อนดีกว่า ชุดในช่องผมอะแล้วผมก็จะ โยนใส่เข้ามานะฮะผมขอไล่ดูแบบนี้นะ ปีโล แอล เอช ผมใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะ ใส่รวมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน locker room ทีเดียวนะครับ ว่าผมสวยหรือเปล่านะ ขอดูนักเตะที่มีก่อนนะครับ ยังไม่ซื้อนะ เดี๋ยวถ้าเกิดขาดแคลนเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มครับซีดอฟเขาว่าเท่ฮะอะลองใส่ซีดอฟไว้ก่อน มาเซโลอ่า ใส่ไว้ก่อน ผมฟูสวยๆ เวลาวิ่งแล้วมัน แหมภาพ slow motion หรือว่าภาพ replay มันเท่มากนะ ผมชอบมากเกมนี้ เวลาแบบผมปลิวนี่มือเป็นเส้นๆเลยนะ ชอบเป็นส่วนตัวครับ อ่ากุลิต กุลิต เอ็ม ซี ว่าไง เอ็มบาบู อ่ะ นี่เลย วัยรุ่นเมกาครับ <laughs> ลาลาส อ่ะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน วาเดอราม่าอีกคนนึงครับ อ่าวาเดอราม่าใส่ไปก่อน ขอดูใน locker room เราก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับวาเดอราม่านี่ เฮ้ยโอเค ตัวนี้โอเค ตัวนี้ต้องเก็บไว้ <laughs> เวลาเดี๋ยวเวลาวิ่งเนี่ยเขาจะแบบปลิวไสวสวยเหลือเกินนะ เฮ้ย เท่เท่โอเค ตำแหน่งหลักคือจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน คาร์ลอส วาเดอราม่าครับ ตอเลส อี บี เอส อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่จริงๆผมชอบนะ แต่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะ อ่ะยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเปรียบเทียบกับตอเลส เอ็น ที จี ดูนะ นี่กุลิต กุลิตนี่คือแบบตัวตัวทรงเลยล่ะ <laughs> ตัวทรงเลยในในในทุกปีนะในในในทุกคลาส ของเกมนี้เนี่ย เป็นตัว meta ด้วยแล้วก็ทรงผมสวยด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเอากุลิตปีไหนมาวางดูนะครับ อันนี้ เอ็ม ซี มันเป็นกองหน้าไง แต่ก็เล่นกองกลางได้แหละนะ เดี๋ยวลองดูก่อน แต่กุลิตน่าจะจัดลงแหละครับ ซีดอฟ อันนี้ ซีดอฟ ไอคอนนะครับ ซีดอฟ ไอคอน มีที่คาดผมด้วยไหมมีที่คาดผมนะ เวลาวิ่งมันน่าจะสวยสวัยเหมือนกันนะ ซีดอฟ ไอคอนนะครับ แต่มันจะทับตำแหน่งกับวาโดราม่าผมหรือเปล่า อืม ปีโล ปีโลอันนี้เป็นปีโล แอล เอช นะครับ ก็สวยแต่ยังไม่ว้าวมากนะ นี่วัยรุ่นเมกาผม <laughs> ไม่ใช่ของผมสิ <laughs> นี่ เออลำลึกความหลังหน่อยอะ ลาลาสจัดหน่อย โอ้ย มาเซโล ผมฟูก็มา ปูโย ปูโยนี่คือไม่ไม่สวยแล้วผมเปียกผมฟูฮะ <laughs> ผมหยอง <laughs> ไม่โอเคว่ะ นี่ เอ็มบาบู ตัวบั๊กเลย อ่ะอ่ะจัดนะฮะ ตัวนี้ต้องจัดแบ็คขวา แน่เดี๋ยวจัดเดวิดซีแมนครับ เดี๋ยวก็ค่อยบอกให้แกเอาที่มัดผมออกนะ แกมัดผมอยู่นะ ผมยาวแต่แกมัดผมอยู่นะ เห็นไหมเห็นไหม แกมัดผมอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนลงสนามเดี๋ยวผมจะบอกให้แกเอาที่คาดผมออก <laughs> มันแก้ไม่ได้ครับ แก้ไม่ได้ เกมนี้ยังแก้ทรงผมไม่ได้ แต่ว่านี่เห็นไหม แก้พวกเอ่อของใส่อ่ะ เออ ชุดถุงมือนะครับผม ถุงเท้า เสื้ออะไรพวกนี้แก้ได้นะครับ ปรับได้แต่งได้อ่ะ ง่ายๆนะครับผม นะ wristband อะไรเงี้ย เออ อันนี้จะเป็นตอเลส เอ็น ที จี นะครับ มีที่คาดผม แต่ก็ยังไม่สวายมากนะครับ โรนัลดินโญ่ ลืมไปได้ยังไง ถ้ามองข้างหน้าแบบนี้เนี่ย ข้างหลังเขามัดผม แต่ว่าเดี๋ยวเราวิ่งมันจะสวายสวยเหมือนกันนะ นี่เลยเดวิดเบคแฮมต้องเป็นร่าง back to back นะครับ บี ที บี เท่านั้นนะครับผม ผมจะใจยาวนะ ที่เหลือจะเป็น skinhead นะครับรอยคีนี่โปรไฟล์หัวเกรียน แต่ว่าในเกมผมยาว เอ้ย ปีโลอันนี้ดีว่ะ ต้องปีโล เอ็น ที จี ฮะ เท่ดีครับ โอเค <laughs> เกียนโอ <laughs> อย่างเท่เลยโซล่าก็เท่เหมือนกันนะ ผมว่าผมเอาเนสต้าด้วยดีกว่าว่าเซนเตอร์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอลองจัดทีมก่อนครับ วาเดอร์มายืนตรงนี้ดีไหม โอเค ชีดอฟ กุลิต ประตูเอาซีแมนก่อน เอาประตูซีแมนก่อน อ่า ลงไป ปีโล เอ็น ที จี ครับ แทน แอล เอช ไปก่อน ลาลาสเล่นเซนเตอร์ครับ โรนัลดินโญ่ครับ โรนัลดินโญ่ผม ยืนตรงซ้ายครับ เบคแฮมต้องยืนขวาครับ เพราะฉะนั้นกองหน้าผมต้องต้องต้องเป็นกุลิตแน่เลย เอฟ พี เกินน่ะ ต้องเปลี่ยน ซีดอฟ เฮ้ย นี่โปรไฟล์ผมสั้นน่ะ แต่อย่าไปเชื่อโปรไฟล์ครับ เดี๋ยวต้องไปดูในเกม <laughs> ซื้อไปก่อน เจ็ดร้อย คุณสมบัติมีผมยาวไหม ไม่มี <laughs> อันนี้เป็นค่าพลัง ค่าพลัง น่าจะค้นหาได้เนาะ <laughs> ผมยาวอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมลองดูเนสต้าก่อนดิ ผมซื้อมาดูแล้วกันนะเพื่อลงทุนฮะ อ่ะ ซื้อมาดูแล้วกันนะ ขอซื้อบวกหนึ่งมาดูทรงผม <laughs> ปีแคป อ่ะ สี่ร้อย สี่ร้อย ซื้อมาก่อน อ่า ซื้อมาอย่างละตัว แอล เอช อ่า โอ้ย มีบวกหกเลย บวกหนึ่งไม่มีเหรอ อ่ะ เหมาเนสต้ามาเลยครับ <laughs> แล้วดู อันนี้ เอ็ม โอ จี ให้ดูก่อนนะ เอ็ม โอ จี จะเป็นแบบนี้นะครับ C D O F back to back ครับ ผมว่าทรงผมเหมือนกับไอคอนผมเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น back to back แหละ เพราะว่า เอฟ พี เราเกินไปนะครับ เนสต้าเหมือนกันไหม เปิดใจ ลองเปิดใจให้คนอื่นบ้าง เผื่อมันนึกไม่ออก ตอนที่หาตัวอยู่อาจจะนึกไม่ออกนะ ขอดูก่อนว่า มีนักเตะคนไหนที่ผมอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าที่ผมสวยนะครับสำหรับตำแหน่ง ซี บี นะที่เอาไม่ดังนะครับไม่ค่อยดังมีว่าใครใครแนะนำคนไหนเพิ่มเติมได้ก็แนะนำได้ครับ
A few moments later.
ไม่มีนะเท่าที่ดูตรงนี้แล้วเนสตา แอล เอช นะครับใส่ไปก่อนแล้วก็เปลี่ยน C D O F C D O F Icon เป็น C D O F บี ทู บี นะ อุ้ยยังเกินนั่งห้าแต้มเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากนะผมจะต้องเปลี่ยนเกินหมดเลยอ่ะผมต้องเปลี่ยนตัวอื่นแล้ววาดูรามาจากไอคอนต้องเปลี่ยนครับ ขอ เอฟ พี ลดอีกห้าแต้มก็ต้องอย่างน้อยสิบแปดนะอันนี้ได้อยู่นะครับ แอล เอช แอล เอช ไม่มีขาย ที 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 ก็ไม่มีขาย มี เอ็น เอช ดี สิบห้าเลยก็ไม่มีขายอีกเหรอ อะไรกันเนี่ยประตูสมัยนี้ทำไมไม่มีใครไว้ผมยาวเลยเนาะจะเอาแทนซีแมนครับแบ็กซ้ายก็ไม่มีนั่งกดหานานมากตอนนี้ปีที่ เอฟ พี น้อยสุดก็เป็นนี่แหละฮะ ผมคงต้องลดวาลเดราม่าครับแต่ว่ามันหาไม่ได้ตอนนี้ถ้าจะเอาให้ลงสนามครบได้ เอฟ พี ไม่เกินนะครับผมต้องเปลี่ยนเนสต้าก่อนเป็น ที ซี เอ่อเป็น ที ซี นะครับ แบบนี้นะครับเพราะว่าโมเดลเหมือนกันอยู่แล้วทรงผมเหมือนกันอยู่แล้วนะนี่ครับผมต้องเอามาเซโลปีไลฟ์เลยนะ <laughs> เอามาเซโลปีไลฟ์เลย ถึงจะได้ครับเอ่อ เอ็น เอช ดี ออกไปนะครับเอาปีไลฟ์แทนนะครับ แบบนี้ก็เป็นสองร้อยเก้า สองร้อยสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวดูทวนอีกทีนึงนะ เริ่มที่กองหน้าครับผมใช้ลุดกุลิตนะ เอ็ม ซี นะครับทรงผมประมาณนี้เลย ปีกขวาเดวิดเบคแฮมทรงลีออนนะครับ เดี๋ยวปีกซ้ายก่อนปีกซ้ายโรนัลดินโญ่นะฮะ เดี๋ยวต้องเห็นตอนวิ่งแล้วก็ดูข้างๆหรือข้างหลังนะครับถึงจะเห็นผมสวยสวยๆนะครับ เดวิดเบคแฮมอ่าปีกขวาวาโดราม่านะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ่อ ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ่อ ซี เอ็ม นะครับแล้วก็ <laughs> ซี ดอฟ นะครับ เป็น ซี เอ็ม ไปนะแล้วก็เอ่อเดปิโลครับต้องเป็น เอ็น ที จี นะครับสวยดี เออแบ็กซ้ายมาเซโลนะครับแบ็กขวาเอ้ยเซนเตอร์นะครับเนสตา ยืนคู่กับลาลาสนะครับแล้วก็แบ็กขวาเอ็มบาบูนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเดวิดซีแมนนักเตะผมอย่างเท่เลยแต่ว่าผู้จัดการทีมเป็นเป๊ป <laughs> หัวโล้น <laughs> นี่แต่ละคนเป็นไงล่ะ โอ้โหเท่ๆทั้งนั้นครับสมใจอยากเลยไหม <laughs> ผมสลวยสวยเก๋ครับถ้าเกิดใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับมีนักเตะคนไหนในเกมที่คิดว่าผมน่าจะสวยนะครับมาแทนคนนี้คนนั้นนะครับสามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะอย่าเพิ่งกดออกครับ
Hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. Oh, if I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?